สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่อง Mas Used Car นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พามาดูคันนี้เลย Honda Jazz นะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ กีฬาวัยรุ่น รถ Honda Jazz นะคะ คันนี้นี่ต้องบอกว่าติดลมบนอย่างแน่นอนคันนี้เลิกผลิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแจ๊สค่าย Honda นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,500 ซีซีนะคะลูกค้ารถที่ได้มาเป็นปีค่อนข้างใหม่เลยนะคะ ตัวนี้จะอยู่ประมาณปี 17-18 นะคะ เดี๋ยวเช็ครายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะคะ พอดีเพิ่งจะวางจำหน่ายเลยนะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอามาตั้งขายแล้วนะคะ ตัวนี้ลูกค้าได้รถสีดำที่สภาพบอกได้เลยว่าจัดทรงมาให้สักนิดหน่อยแล้วนะคะ มีจัดทรงมาให้มาบ้างแล้วนะคะ ตัวล้อแม็กลงให้เรียบร้อยเลย ตัวนี้ยางได้เป็นยางบริสโตนะคะ ตัวรถสวยงามมากเงางามดูเลยนะคะ นี่สภาพแบบว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวตัวนี้นะคะ ราคาผ่อนจะอยู่ที่ประมาณ 8,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 8,000 บาทได้นะคะ ตัวนี้ ลูกค้าแจ๊สสีดำเนี่ยบอกได้เลยว่าคนหาเยอะนะ ยิ่งเป็นโมเดลนี้เนี่ยเลิกผลิตแล้วนะคะ ไม่มีแล้วนะ Honda Jazz ลูกค้าได้เบาะหนังด้วยนะคะ ตัวนี้เป็น GK 1.5V นะคะ นี่มาดูภายในกัน กลิ่นแบบว่า ปรับสภาพมาคือกลิ่นใหม่เลยนะคะ ตัวนี้กลิ่นใหม่เลย ภาษีพรบเดี๋ยวต่อให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้มาดูฟังก์ชันข้างในกันหน่อย ตัวนี้จะเป็นบุนุ่มหุ้มหนังนะคะ แล้วก็เดินด้ายด้วยสีขาวแบบนี้เลยนะคะ วัยรุ่นไม่พลาดแน่นอนสำหรับตัวนี้ถ้าเอาไปเปลี่ยนสีนะคะ สีไหนก็สวยนะสำหรับแจ๊สรุ่นเนี้ย คือ Honda Jazz อะทำออกมาแบบ วัยรุ่นจริงๆ คือมองก็ไม่เบื่อนะคะลูกค้า นี่นะ ตอนนี้นะคะ ค่าย Honda ก็จะเปลี่ยนเป็นพวก City แล้วเนาะ ตอนนี้นะที่ City กำลังมานะคะ เป็น เครื่องยนต์ขนาด 1,000 ซีซีนะคะ แต่ตัวนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด 1,500 ซีซีนะคะ แล้วก็ได้เป็นรถอเนกประสงค์ที่ ค่อนข้างจะไม่จุกจิกนะคะ ของในส่วนของ Honda Jazz เนาะ ลูกค้าสามารถที่จะพับเบาะลงมานะคะ ขนย้ายอะไรต่อมีอะไรได้เลยนะคะ ในส่วนของรถคันนี้นะคะ นี่นะ ดูเหลี่ยมมุมของตัวรถนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้เรียบร้อยแล้ว ด้านหลังติดไล่ฝ้านะคะ เสาอากาศมีให้ของเดิมนะคะ แล้วก็ใบปัดน้ำฝนเลขทะเบียนลูกค้าจะได้เลขนี้ไปเลยนะคะ 3389 นะ มาดูข้างหลังนี่ ในส่วนของถาดท้ายมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟ ส่องสว่างนะคะ ได้เป็นเบาะหนังด้วยลูกค้ากลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคะ มันผ่านการปรับสภาพมาเนาะบริษัทเราจะเป็น จำหน่ายรถยนต์มือสองที่คัดเกรดเข้ามานะคะ ลูกค้าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนเลยนะคะ ตัวหัวน็อตต่างๆนะคะ บอกได้เลยว่าเดิมนะ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยไขนะคะ ค่อนข้างเดิมเลย นะสำหรับตัวนี้ลูกค้าสามารถเดินทางมาดูรถได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรี กรุงเทพนะคะ ตัวนี้ลูกค้าอยากใส่ของเยอะๆนะ โต๊ะเก้าอี้นะ แบบบางทีเปิดแผงตลาดนัดอะเราไม่มีรถใหญ่เราสามารถใช้รถคันนี้ได้เลยนะ วัยรุ่นสร้างตัวเนาะ คือแบบมันเป็นรถแฮชแบ็กที่ค่อนข้างอเนกประสงค์แล้วก็ คือ มันแบบ ไปได้ทั้งครอบครัวนะลูกค้า ถ้ากรณีมีลูกเล็กก็ใส่คาร์ซีทแบบสบายๆนะคะ วางของข้างหลังก็ได้เยอะ มันค่อนข้างอเนกประสงค์ด้วยนะคะ แจ๊สเนี่ยตอนนี้เราเหลือไม่เยอะแล้วนะคะสำหรับตัว Honda Jazz นะ ยิ่งได้สภาพแบบนี้ลูกค้าดูนะ ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ เหลือไม่เยอะแล้ว รู้สึกว่าจะมีคันนี้ หรือรู้สึกว่าจะเหลือ2คันนะคะ จะมีสีดำคันนี้นะ ราคาอยู่ 4 ปลายๆนะคะสำหรับคันนี้ ราคาอยู่ที่ 400,000 ปลายๆนะ ดูสภาพภายในนะคะ พวงมาลัยให้มาเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอแบบเรืองแสงแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของจอเครื่องเล่น CD ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ แอร์เป็นออโต้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกัน เบรกมือ manual นะคะ ตัวนี้ สภาพเดิมสวย สวยเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วย ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้อีกนะคะ ไม่พอซื้อวันนี้ผ่อนปีหน้าพร้อมโปรขับฟรี 90 วันนะคะ สนใจติดต่อมาได้เลย 0627424995 นะจ๊ะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เหมือนกันนะคะ วันนี้พามาเรียกน้ำจิ้มกันแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องของ Mas Used Car ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตในส่วนของรถสวยๆนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ